ไหม
ก็ถือว่าถึงเนื้อถึงตัวกันไปแล้ว ใช่ครับ
อืมในเรื่องมันแค่ไหนในเรื่องมันแค่ไหนหรือว่านอกจอมันแค่ไหน
ค่อนข้างนัวครับในเรื่อง
อ่า
เป็นรถนัวเหรอ
ไม่
เกินบทเหรอคะ
ทีมทีม art เครียดเลยเพราะว่ามันมีซีนนัวแล้วผมลบรอยสักอยู่ถูไปถูมาแล้วก็ลายผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ
อ่า
ทีม art เครียดอยู่เหมือนกันฮะ
อ่า
เรื่องนี้
แสดงว่าในเรื่องคือสาววายจิ้นได้เลย
อืมเป็นสาววายแบบแอคชั่นดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะ
มันเป็น
อีกนิดเดียวนะ แล้วเธอคิดแล้วไง
เออ
มันซีนแอคชั่นด้วย
อ๋อ
อืมเป็นแบบว่าตบจูบ
อ่า
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนัง
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ไอ้นะฮะ
เธออยู่ข้างล่าง
มันพลิกได้ครับ
อ๋อ
อ๋อมันแค่สองวิมันสลับได้
ใช่บางทีต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ถามจริงๆเขินไหม
ไอ้นะฮะ
เขินไหมเล่นด้วยกัน
เออเหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินนะมันทำเอ่อทำเออหมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับ ใช่
ปกติก็เล่นอย่างนี้เหรอ
ไอ้นะฮะ
ปกติก็เล่นอย่างนี้กันเหรอ
จริงๆผมเล่นกันหลายคนเลยครับเพราะว่าเด็กชาย้ล้วนอยู่แล้วครับ
โอ
อ๋อ
เออมันเลยแบบว่า
อ๋อ
ไม่
จับเป็นเรื่องปกติ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกัน เออกับกับพี่จี
ยังไงยังไงต้องทำยังไง
ไอ้ครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหมเออจับมือ
อ่า
เออ ทำอย่างนี้เหรอ
นี่เหรอนี่คือการละลาย
ไม่ไม่ล้มล้มล้มอ่ะจับจับเอว
เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมนี่ทำเป็นประจำครับ
เพราะใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือมันต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
เขาไม่เกี่ยวฮะหน่วยเองครับ
เอา ตั้งใจดูเอง
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติของผมใช่ครับ
ไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่ มีคิดจริงไหม
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
อ๋อ
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมีอ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างพี่ชอย
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราแบบไปเอ่อทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้ว
เอ
เออ
มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างเยอะ
อ ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่บนพื้นดินไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
จะลอยขึ้นไปแล้ว
อ่ะกับล่าสุด
อ่ะ
เรื่องงาน
ร่วมงานกับคุณแบมแบ
โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืม แล้วคิดไหมคะว่าแบบโห
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็ทะลุไปนี่
โอ้ยแป๊บเดียวสามสิบล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มา
เออ
มาจากเขาเลยครับ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเองหน่อยเหรอ
ผมได้สองแสน
ไม่ใช่เออ
ผมได้สองแสน
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาเอ่อส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
ค่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น ใช่ครับ
ก็คือไปไปผลิตที่นู่นเลย
เอ่อไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า
อื ม
ใช่
แล้วก็กลับมาถ่าย เอ็มวี
แล้วก็ไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่อาณาจักรเข้ามาครับ
พอครั้งแรกที่แบบไปถึงเห็นแบบโอ้โหความไอ้นี่ของเขารู้สึกไง
เออ
อ๋อรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก
เก่งไหมครับ
งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะ
อ๋อ
เจอนี่คือแปลกมากอยู่นู่นครับ อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากร่วมงานกับเราเขาเขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นธามไทเลย
เป็นเรา
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะน่าจะเพราะความสามารถนะครับ
อันนี้ก็ไม่เถียง มันก็เรื่องจริงเออ
เออเออเอออันนี้ก็
ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากเขาส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
เอ่อแบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องนิดหน่อยครับ
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรกของเราอ่ะตอนนั้น
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะเออก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นยังไงบ้าง
ใช่
เหมือนจะ
ต้องละลายแบบจีบปะ
สนิทกันเพราะดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไร
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกเรียกผมมึงเลย
<laughs> เหรอ
เขาบอกคนแรกพี่โอ๊ตปราโมทย์
ปกติเขาเรียก
คนที่สอง
แต่
เออ
ทำไมทำไมปกติเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วบางทีก็คุยมันก็เร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วมาเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
มันเออมันห่างเหินนะอยู่ดีๆมันมัน
มันจะดูนุ่มนวลไปหรอ
แล้วก็เลยให้น้องแบมมันก็ไม่ได้เออมันดูห่างเหินไปหน่อยอ่ะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้าเรียกกลับมา
แล้วก็ปกติแล้วก็โอชิน
อ๋อ เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ถามครับพี่ถามครับ
นี่เราดูแย่เลยเนาะ
เราไม่รู้สึก
ไม่ไม่
เออมันดูแตกต่างกันมั้ยมันดูรู้สึกมั้ย
หรอเราไม่รู้สึก
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้วครับนี่เป็นบทมันเป็น character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไปไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอกครับใช่
อ๋อ แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อะ
ภูมิใจครับถือว่าดีถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
ก็มีที่มา
เออเราแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง
อ่ะแล้วตกใจไหมอะ
จะ คือคือผมอะไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบมไง
แต่แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
เออ
เขา
อิจฉากันละสิ
เออ
อืมอิจฉาละสิ
หรือว่าเราควรเขาควรโอยเขาบ่อยๆ
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย อืม
เราทำตัวยังไงคะต้องโดนแกล้งยังไง
แซวอะไรเขาชอบเขินเขินนั่นก็โดนอะไรอย่างงี้
เราก็เลยชอบเลยแกล้งเลย
ใช่ <laughs> แกล้งเลย
จะมี
ใช่
ถามว่าภาพก่อนที่จะได้เจอเขาแบมแบมก่อนตอนที่เรายังไม่รู้จัก ในความคิดของธามไทแบมแบมเป็นยังไง
เฮ้ยแต่ผมไปเสพผลงานเขามาแล้วครับไปดูสัมภาษณ์มาเขามาแล้วก็ดูเป็นคน ก็น่ารักดีครับดูเป็นคนแบบว่า เรียบร้อยกับผมอะเพราะว่าผมรู้จักพี่เขาเขาเรียบร้อยทั้งบ้านส่วนใหญ่ ใช่
แต่ตัวจริงก็เรียบร้อย
นะ
เจอตัวจริงเรียบร้อย
น่าจะน่าจะตึงสุดในบ้านนะผมว่าตัวเนี้ย ใช่ถ้านับจากพี่เขาแล้วอ่ะ อืม
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่
จะพาแบบให้เขามาแจมกับเพลงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
เออเมื่อไหร่อ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่ดี
เอ้า ก็ถามอยู่
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะไม่เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเองก่อนครับ
อ่า
ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะ
นะฮะ
การดิวค่าตัวเออชวนมาทำ
ส่วนใหญ่แบมเขาชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูลได้เขาจะให้ฟรี
เออ
เฮ้ย
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่ถ้าจะซื้อโต๊ะไว้ที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขาเนี่ยเอาเอาของฟรี
ก็คือทัศนะก็คือเอาแบมมาร่วมงาน
ใช่
โอเลิศ
ใช่ครับ
เฮ้ย
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
ทำไมมันดูง่ายขนาด
และนี่และนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผม
อ่ะใช่
ใช่ใช่
ไปอีก
ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก
แปลว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขา
แสดงว่าดูแสดงว่า
โอ้โห
เลยนะ
ดูเราแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
ผมดวงไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
อ้าว
ผมรู้สึกก็ดีครับจะเป็นไอดอลแล้วครับก็
เออ
เออเข้าคุยกับไอดอลได้กันโอเคครับ
เรียนเรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
แปลกมาก ยังยังเรียนมาไม่ครบครับเพราะดูจาก เอ็ม วี แล้วเขาดูมีถ้าดู เอ็ม วี จริงๆเนี่ยเขาจะมีการจิกตา
อ่า
อ่า
เอ็ม
อ่า
ใช่
วี
อ่าอ่า
ของผมนี่จะของผมจะเต้นไอ้ที่อะไรอย่างเดียว
อ่ะลอง
เต้นไงเต้นไงลูก
เราลองเราลองเราลอง
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่
เออ
เราลองเราลองวิถีวิถีไอดอล
เขาเต้นแบบ
เออ
แล้วถ้าผมมาอย่างนี้ จะเต้นอ่ะ
อะไรอะไร
เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เออ
เออ
ต้องไปฝึก
ใช่คนละแนวคนละแนวแนวเขาทางเขา
เออ อ่ะก็ลอง
เราถามเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องโฟที่เราไปเมนเขา
ไปดิ
ครับ
แล้วเขาช็อตกลับ
จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะ
หรอ
อ๋ออันนั้น
ปกติ
พี่
เบา
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้
เชื่อ
ที่แบบไม่
อีกนะวันนี้
เออเออ
ออกสื่อใช่ไหม
นี่คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
ๆคือชอบ
วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
เออ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันแต่ตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เหมือนเดิม
เออไม่มีอะไรเปลี่ยน
เราก็ชอบเนาะ
ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
เออชอบโดนด่า
เออ เออเพราะเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้ก็
เฮ้ย
ก็โตอยู่นะ
อ่
เอ
ก็ หมาย
า
อ
ถึงว่าเออแบบเออการทำงานอาชีพการทำงานเออ
เออ เราโตขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่า
อ๋อ
ไม่บอกอยู่เขาบอกเขาโตกว่าเฉยครับ
เออ
เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่ากว่าสิบปีแล้ว
เออเออเออ
ใช่
เนี่ยไปท้าทายระบบ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราพูดอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวกูโดนอีก
เออแล้วถ้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่รู้ครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
เพราะว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
ใช่โดนด่าอยู่แล้ว
เลิศ
ชอบความเจ็บปวด ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
คือวิธี คือมันวิธีแบบนี้
เออ
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
ชอบให้เขาด่า
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้โห
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
ดังนั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไง
เออ
เออ
เขาด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
อ๋อ
อ๋อ
หมั่นเติมบ่อย
ไว้ไว้ว่างๆค่อยเติม
แต่ว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
ฮะ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดอะไรแปลกๆในโฟนอะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
เพลงจะปล่อยเมื่อไหร่นะเพลงเธอจะปล่อยเมื่อไหร่นะ
เพลงปล่อยเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อยเอ่อเจ็ดตุลาคมนี้ครับนี่ไม่นานแล้วครับเพลงปล่อยแล้วครับเพลงใหม่
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อไหร่อ่ะ
ปล่อยแล้วครับ
เป็นยังไงเป็นยังไง
spoil หน่อย spoil หน่อย
อ่ะเพลงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไง
มองล่างอีกไหมมองล่างอีกไหม
อยากอยากจะบอกว่า แอคจัดเลยครับเพลงนี้
โอ้
เฮ้ยยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
โอ้ร้องแบบนี่มันโชว์เสียงร้องแบบ
อ๋อ
ใช่
ไม่เต้นเต้นสิ
ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
คือขายล่อขายล่อ
ขายหล่อ
ขายล่อ
มีถอดมีถอดไหมมีถอดไหม
คือไม่
มีมีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อย
อ่า
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอกสองคนเลยครับ
โอ้
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ เอ็ม วี หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อ่า
โอ้ย
พูดได้เหรอฮะ
ลอง
พูดได้
ลองพูด
พูดมา
เลยพูดเลย
ดู
เอาไหมเหมาะกับ การทำงานครับใช่ใช่ใช่
เอ อแต่เราเลือกสองคนนะ
โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแล้วแต่เขาให้ได้แค่สองคน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรแบบ spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับว่าเรายินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับเออความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีแต่เราให้ให้ตัวเองก่อนตอนนี้
อ่าแต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
เออ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไร
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูเลิ่กลั่กมาก
เออ
ฮะลอกแรกอะไรพี่
เออ
ไม่ ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงอะโยงอะ
ว่าให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่า
โอ้ มันจะหลายคนเลยพี่ ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลยเออไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
เออโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อืม ขอบคุณครับผมครับผมครับ
เราฟัง